ความสนุกบนความทุกข์ของผู้อื่น ตอนจบมักจะมีแต่ความทุกข์เสมอ
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันส่งถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องเรื่องสยองผองเพื่อนในตอนเพื่อนเกรียน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ผู้ชายคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าเอ็กซ์ซึ่งตัวของเอ็กซ์นั้นเขาเป็นนักฟุตบอลที่เวลาที่เขามาเตะบอลมักจะมีสาวๆมากรี๊ดกราดซึ่งขณะนั้นเอ็กซ์ก็ได้สนใจผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเน็กที่ส่งสายตาหวานซึ้งให้กับเอ็กซ์ตัวของเอ็กซ์จึงเดินไปหาผู้หญิงคนนั้นและถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ซึ่งตัวของเอ็กซ์นั้นเขาเป็นคนที่ติดยาดมมากๆ หญิงสาวคนนี้ที่มีชื่อว่าเน็กเธอจึงดึงยาดมออกจากจมูกของเอ็กซ์และบอกว่ามีอย่างอื่นที่น่าดมกว่ายาดมอีกนะเอ็กซ์ก็เลยบอกเธอว่าขอยาดมเราคืนได้ป่ะ และตัวของเน็กจึงเอายาดมให้กับเอ็กซ์คืนไป และเธอก็บอกกับเอ็กซ์ว่าถ้าเอ็กซ์นั้นยิงเข้าอีกลูก เธอมีรางวัลให้ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าแว่น ซึ่งเขาอยู่ในห้องน้ำกับลูกพี่ของเขาที่มีชื่อว่าโจ๊ก เขาได้คุยกับใครบางคนและบอกว่าโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวจะบอกพี่โจ๊กให้ และแว่นก็เดินไปบอกกับโจ๊กว่าเรียบร้อยแล้วครับพี่โจ๊ก โจ๊กจะบอกว่าเล่นกับใครไม่เล่น วันนี้แหละมันจะได้รู้ฤทธิ์ของพี่โจ๊ก หลังจากนั้นโจ๊กกับแว่นก็เดินไปที่สนามฟุตบอลในตรงที่เอ็กซ์นั้นกำลังเตะบอลอยู่ และเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่เน็กเธอได้เอายาดมคืนให้กับเอ็กซ์ซึ่งเธอก็ยัดใส่กระเป๋าเสื้อของเอ็กซ์ไป และเธอก็เป็นคนโทรหาแว่นและบอกว่าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวของเน็กนั้นเธอเป็นแฟนของโจ๊ก และเธอก็มาอ่อยเอ็กซ์เพราะว่าเอ็กซ์นั้นไปมีเรื่องกับโจ๊กนั่นเอง หลังจากนั้นโจ๊กก็นำโทรศัพท์มือถือของตัวเองมาอัดวิดีโอคลิปของเอ็กซ์เอาไว้ หลังจากที่เอ็กซ์นั้นเตะบอลเข้าอีกลูก เขาก็วิ่งออกมาดีใจตรงขอบสนาม และเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่ตัวของเน็กนั้นได้ดึงยาดมออกจากจมูกของเอ็กซ์และเธอก็สลับยาดมของตัวเอง ที่โจ๊กนั้นเขาเอาอึหมาใส่เข้าไปแทนยาดม และให้เน็กไปสลับยาดมของเอ็กซ์นั่นเอง ซึ่งพฤติกรรมของเอ็กซ์เขาจะชอบเอายาดมของตัวเองขึ้นมาดมหลังจากที่เตะบอลเสร็จ หลังจากนั้นเอ็กซ์ก็ทำเหมือนเดิม เขาหยิบยาดมในกระเป๋าขึ้นมาสูดดมเต็มจมูก และเขาก็ล้มตึงลงไปเลย ซึ่งโจ๊กกับแว่นก็ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ แล้วก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เพราะว่าเขานั้นจัดการกับคนที่มาแหย่ของเขาได้แล้ว หลังจากนั้นแก๊งของโจ๊กทุกคนก็มารวมตัวกัน และคิดกันว่าเราจะแกล้งใครกันต่อไปดี ซึ่งขณะนั้นทุกคนก็กำลังดูดบุหรี่กันอยู่ในห้องน้ำ ภารโรงที่เดินผ่านมา เขาได้เห็นควันที่ลอยออกมาจากห้องน้ำ เขาจึงเอาน้ำไม้ถูพื้นไปสาดใส่เข้าไปในห้องน้ำ ซึ่งก็ทำให้ทุกคนนั้นไม่พอใจ และออกมาด่าภารโรงว่าเป็นแค่ภารโรงมายุ่งเรื่องอะไรกับพวกเขาด้วยซึ่งภารโรงคนนี้เขามีชื่อว่าอำนวย อำนวยจึงด่าเด็กพวกนี้ไปว่าพ่อแม่ส่งให้มาเรียนไม่ใช่ให้มาทำตัวแบบนี้ซึ่งแว่นนั้นก็ไม่พอใจแล้วก็บอกว่าไม่รู้จักพี่โจ๊กหรอไม่รู้หรอว่าพี่โจ๊กนั้นเป็นลูกของใครกล้าแหยมแบบนี้ต้องจัดการสักหน่อยขณะที่แว่นกำลังจะเข้าไปทำร้ายอำนวยแต่อำนวยเขาเอาไม้ถูพื้นนั้นฟาดไปที่คอของแว่นจนแว่นนั้นล้มไปเลยและอำนวยก็เดินหนีไปโจ๊กจึงบอกกับแว่นไปว่าไอ้ภารโรงเนี่ยมันใช้กำลังกับมันไม่ได้หรอกมันเป็นนักมวยเก่าเราต้องใช้สมองจัดการมันหลังจากนั้นทุกคนก็แอบไปที่ห้องของอำนวยในขณะที่อำนวยนั้นออกไปอาบน้ำข้างนอกทุกคนนั้นจึงแอบเข้ามาในห้องของอำนวยซึ่งตัวของโจ๊กเขาวางแผนว่าจะขโมยกางเกงในของอำนวยไปให้หมดเลยเพื่อให้อำนวยนั้นไม่มีกางเกงในใส่ซึ่งขณะนั้นเม้งเพื่อนอีกคนหนึ่งในกลุ่มก็ได้ไปเห็นประวัติอาชญากรรมของอำนวยที่วางไว้อยู่ในห้องและได้เห็นว่าที่แท้จริงแล้วอำนวยเขาเคยติดคุกมาก่อนและมีประวัติฆ่าข่มขืนตัวของเม้งจึงบอกว่าเราเอาเรื่องนี้ไปแฉไหมยังไงคนอื่นก็รับไม่ได้หรอกที่มีภารโรงเคยเป็นขี้คุกมาก่อนแต่ตัวของโจ๊กก็บอกว่าเรื่องแค่นี้เขารับได้กันหมดแล้วใครๆก็ให้โอกาสคนที่เคยติดคุกมาเท่านั้นแหละเราขโมยกางเกงในมันไปแค่นี้ก็พอแล้วหลังจากนั้นแว่นก็ตะโกนเข้ามาข้างในบอกว่าไอ้ภารโรงนั้นมันกำลังจะกลับมาแล้วโจ๊กจึงรีบวิ่งออกจากห้องนี้ไปและเม้งก็โยนประวัติอาชญากรรมของภารโรงคนนี้กลับคืนที่เดิมเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาวันนี้ผอ.ได้เรียกทุกคนนั้นมาประชุมเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเราจะต้องมาเรียนซัมเมอร์กันและให้ทุกคนนั้นทำความสะอาดห้องแต่ละโซนของตัวเองซึ่งตัวของอำนวยเขาก็ได้มาร่วมฟังประชุมในครั้งนี้ด้วยเรื่องราวจึงย้อนไปในตอนที่โจ๊กเขาเป็นคนจัดเก้าอี้ในหอประชุมแห่งนี้ซึ่งเก้าอี้ในตำแหน่งที่อำนวยจะนั่งโจ๊กได้ใช้มีดคัตเตอร์นั้นกรีดเบาะแล้วก็นำกาวตาช้างไปสอดไว้ในเก้าอี้นั่นเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันตัวของเน็กเธอจึงถกกระโปรงของตัวเองขึ้นให้เห็นขาอ่อนของเธอเพื่อให้อำนวยนั้นดูซึ่งอำนวยนั้นเมื่อได้เห็นเขาก็เริ่มรู้สึกเกรงตัวพอเริ่มมีอารมณ์เขาขยับไปขยับมาจนทำให้กางเกงของเขานั้นไปติดกับกาวตาช้างที่โจ๊กนั้นได้เตรียมเอาไว้หลังจากนั้นผอ.ก็เรียกให้อำนวยนั้นมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแบ่งโซนทำความสะอาดของเด็กนักเรียนซึ่งอำนวยก็รู้สึกว่าตัวของเขานั้นลุกขึ้นไม่ได้เพราะกางเกงของเขานั้นติดเมื่ออำนวยพยายามลุกขึ้นอย่างแรงก็ทำให้กางเกงของอำนวยนั้นขาดและด้วยความที่อำนวยนั้นไม่มีกางเกงในใส่จึงทำให้ทุกคนนั้นเห็นก้นของอำนวยซึ่งเด็กทุกคนที่อยู่ในหอประชุมก็หัวเราะอย่างสนุกสนานซึ่งก็ทำให้อำนวยนั้นขายหน้าไปอย่างมากเขาได้จ้องมองไปที่ใบหน้าของเน็กที่หัวเราะเขาซึ่งก็ทำให้อำนวยนั้นโกรธในตัวของเน็กที่มายั่วเขาแล้วก็มาหัวเราะเขาแบบนี้ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่กลุ่มของโจ๊กที่ขึ้นมาในห้องเรียนและรอที่อาจารย์จะมาสอนเขาจึงให้ทุกคนในกลุ่มนั้นออกไปแกล้งคนอื่นด้วยการเอาไฟแช็กไปลนที่กระโปรงสาวๆเพื่อให้เกิดความร้อนตรงก้นคนแรกก็คือแว่นซึ่งแว่นนั้นก็โดนเพื่อนตบคนที่สองก็คือเม้งเม้งจึงแกล้งไปล้มตรงหน้าผู้หญิงที่นั่งอยู่โต๊ะข้างหน้าแล้วก็เอาไฟแช็กไปลนก้นของผู้หญิงคนนั้นซึ่งก็ทำให้ผู้หญิงคนนี้ลุกขึ้นมาแล้วก็ถีบเม้งล้มไปเลยหลังจากนั้นครูนิดครูฝึกสอนที่มาใหม่เธอเข้ามาในห้องพอดีซึ่งคิวต่อไปที่จะต้องแกล้งก็เป็นคิวของโจ๊กนั่นเองแต่โจ๊กนั้นบอกว่าครูเข้ามาแล้วเรียนก่อนดีกว่าค่อยเล่นแต่เน็กนั้นก็บอกว่าไม่ต้องเลยคิวต่อไปนั่นคือคิวของโจ๊กและคนที่โจ๊กนั้นจะต้องไปแกล้งนั่นคือครูนิดโจ๊กจึงบอกว่าครูนิดเขาผิดอะไรด้วยล่ะทำไมต้องไปแกล้งเธอเน็กจึงบอกว่าก็เพราะมึงนั่นแหละมองครูตาเป็นมันเลยซึ่งตัวของเน็ตนั้นหึงนั่นเองเธอจึงให้โจ๊กไปแกล้งครูนิดซึ่งโจ๊กก็ต้องทำตามหลังจากนั้นโจ๊กเขาจึงย่องออกไปที่หน้าห้องเรียนขณะที่ครูนิดกำลังเขียนกระดานอยู่โจ๊กจึงเอาไฟแช็กไปลนที่ก้นของครูนิดซึ่งจู่ๆนั้นกระโปรงของครูนิดก็ติดไฟขึ้นและมันก็ลุกลามจนไหม้ไปทั้งตัวของครูนิดซึ่งทุกคนนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเน็กจึงรีบวิ่งไปหยิบถังดับเพลิงแล้วก็มาดับไฟที่ตัวของครูนิดให้หลังจากนั้นผอ.ก็เรียกตัวของโจ๊กนั้นเข้าไปพบแต่ด้วยความที่โจ๊กนั้นเป็นลูกของเจ้าของเหมืองที่อยู่ที่ชายแดนและเป็นคนที่ให้ทุนกับโรงเรียนแห่งนี้ผอ.จึงทำอะไรโจ๊กไม่ได้ซึ่งปัจจุบันตัวของครูนิดนั้นเธอยังไม่เสียชีวิตไปแต่ใบหน้าของเธอก็เสียโฉมด้วยความที่ถูกไฟไหม้ผอ.จึงบอกว่าไอเด็กคนนี้มันเกือบทำครูฝึกสอนตายเลยนะผมกลับทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ยนะแล้วเรื่องราวก็ตัดไปที่ครูนิดซึ่งเธอก็ทนไม่ได้ที่ใบหน้าของเธอนั้นต้องเสียโฉมแบบนี้เธอจึงคิดสั้นและจบชีวิตของเธอด้วยตัวเองเรื่องราวตัดกลับมาที่โจ๊กและผอ.ซึ่งผอ.บอกว่าถ้าเขาทำอะไรโจ๊กไม่ได้งั้นเขาจะลงโทษโจ๊กเองผอ.จึงเรียกโจ๊กออกมาแล้วก็ฟาดโจ๊กด้วยไม้เรียวซึ่งก็ทำให้โจ๊กนั้นโกรธมากๆโจ๊กจึงบอกกับผอ.ไปว่าผอ.เป็นคนเลือกเองนะว่าจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผอ.คอยดูแล้วกันว่าผอ.จะโดนอะไรหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมาซึ่งวันนี้เป็นวันที่ทุกคนชั้นม.6 จะจบการศึกษากันแล้วซึ่งวันนี้โจ๊กเขาก็ได้เตรียมแผนที่จะจัดการกับผอ.ด้วยการที่เขานั้นเอาสายไฟไปต่อกับไมค์ที่ผอ.นั้นจะต้องขึ้นพูดและโจ๊กกับเม้งก็แอบอยู่ที่หลังเวทีถ้าผอ.นั้นขึ้นพูดเมื่อไหร่เขาจะเปิดสวิตช์ไฟเพื่อให้ไฟมันช็อตผอ.เม้งจึงบอกกับโจ๊กไปว่ามันอาจจะทำให้ผอ.ตายได้เลยนะแต่โจ๊กนั้นก็บอกว่าตายแล้วไงวะผอ.มันจะได้รู้ซะบ้างว่ามันกำลังจะเล่นกับใครอยู่ไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็จะจบการศึกษาอยู่แล้วและโจ๊กก็ไล่เม้งให้ออกไปเพื่อไปรวมกลุ่มกับแว่นแล้วก็เน็กหลังจากนั้นผู้ช่วยผอ.ก็ได้ประกาศให้ผอ.นั้นขึ้นพูดกับนักเรียนที่กำลังจะจบการศึกษาเมื่อผอ.นั้นขึ้นมาตรงโพเดียมตัวของโจ๊กเขาจึงเตรียมตัวที่จะกดสวิตช์หลังจากนั้นที่ผอ.
เขาได้จับไปที่ไมค์โจ๊กจึงกดสวิตช์ทำให้ไฟทั้งหอประชุมนั้นดับลง ซึ่งหลังจากนั้นก็มีกู้ภัยมาเอาศพผอ.ไป และโจ๊กก็วิ่งไปหากลุ่มเพื่อนๆซึ่งเม้งนั้นก็บอกว่าเราทำแบบนี้มันดีหรอวะ คนตายเลยนะเว้ย แต่แว่นก็บอกว่าเราทำแบบนี้ดีแล้ว ไม่งั้นมันไม่มีทางปล่อยเราไปแน่ โจ๊กจึงบอกว่าพวกมึงคิดถูกแล้ว หลังจากนี้พวกมึงต้องไปอยู่กับกูที่ชายแดน ไปอยู่ที่เมืองของพ่อกู แล้วเราจะไปทำงานที่นู่นด้วยกัน คืนนี้เจอกันที่บ้านของกูนะ แล้วโจ๊กก็รีบวิ่งออกไปเลย โจ๊กเขาได้วิ่งมาที่รถกู้ภัย และมาดูศพของผอ.แต่ก็ทำให้โต๊ะนั้นถึงกับตกตะลึง เมื่อเขาได้เห็นผอ.นั้นนั่งอยู่ข้างบน แต่ไม่ได้อยู่ในห่อศพ ซึ่งโจ๊กเขาคิดว่าหรือว่าผอ.ไม่ตาย หรือคนตายนั้นไม่ใช่ผอ.เขาจึงโทรไปบอกเพื่อนๆของเขาว่า เขาได้เจออะไรแปลกๆในรถขนศพนั่น เขาจึงจะตามไปที่โรงพยาบาล เพื่อดูอะไรเพื่อความแน่ใจนิดหน่อย แต่เมื่อโจ๊กนั้นมาที่โรงพยาบาล เขาก็ได้เดินผ่านห้องพยาบาลของเอ็กซ์ที่เอ็กซ์นั้นสลบไปหลังจากดมยาดมอึหมาไปนั่นเอง โจ๊กจึงเข้ามาพูดเยาะเย้ยตัวของเอ็กซ์ที่ยังไม่ฟื้นและบอกว่าเป็นยังไงล่ะ อยากมาเล่นกับกูก่อนซึ่งโจ๊กนั้นก็ไปดูประวัติการรักษาของเอ็กซ์แล้วก็เห็นว่าเอ็กซ์นั้นปอดของเขาติดเชื้อ แล้วก็เชื้อนั้นขึ้นไปที่สมองด้วย ซึ่งก็ทำให้โจ๊กนั้นถึงกับอึ้งไปเลย เพราะว่าเขานั้นทำให้เอ็กซ์ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ซึ่งจู่ๆหัวใจของเอ็กซ์นั้นก็หยุดเต้น โจ๊กจึงรีบวิ่งไปตามหมอมา และพ่อแม่ของเอ็กซ์ก็เข้ามาที่นี่ด้วย แต่หมอนั้นก็ช่วยเอ็กซ์ไว้ไม่ทันแล้ว หมอจึงแสดงความเสียใจกับพ่อและแม่ของเอ็กซ์ด้วย แม่ของเอ็กซ์จึงบอกว่าช่วยลูกของเขาด้วยสิ พวกเขานั้นมีลูกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งขณะนั้นดวงวิญญาณของเอ็กซ์ก็มายืนอยู่ที่ด้านหลังของหมอ ซึ่งก็ทำให้โจ๊กนั้นตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเอ็กซ์นั้นชี้ไปที่หน้าของโจ๊ก โจ๊กจึงรีบวิ่งออกจากห้องของเอ็กซ์ไปเลย เรื่องราวตัดกลับมาที่แว่นและก็เม้ง ซึ่งแว่นและก็เม้งนั้นได้ถูกตำรวจจับ เพราะว่าตำรวจได้สืบสาวราวเรื่องจนมารู้ว่าคนที่ทำให้มีคนตายที่หอประชุมนั่นคือทั้งสองคนนี้ด้วย ซึ่งขณะนั้นเน็กที่กำลังจะมารวมตัวกันกับเพื่อนๆ เธอได้เข้ามาเห็นก่อน เธอจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในโรงเรียน ซึ่งขณะนั้นตัวของโจ๊กเขาก็ได้มาเห็นเหตุการณ์พอดี โจ๊กจึงรีบวิ่งหนีไปอีกคน แล้วก็วิ่งตามเน็กไปตรงห้องน้ำของโรงเรียน ซึ่งขณะนั้นเองเขาก็เห็นว่ามีใครบางคนกำลังเดินเข้ามา โจ๊กจึงรีบไปหลบ ซึ่งคนที่เขาเห็นนั่นคือภารโรงอำนวยนั่นเอง ภารโรงอำนวยได้ตามเน็กเข้าไปในห้องน้ำเพื่อที่เขาจะแก้แค้นเน็กที่โยเขาในหอประชุม แล้วก็หัวเราะเขาแบบนั้น ซึ่งภารโรงนั้นก็ได้ล็อกประตู โจ๊กที่จะตามเข้าไปในห้องน้ำก็ตามเข้าไปไม่ได้ เขาจึงไปแอบดูที่ผนังด้านนอก แล้วก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ภารโรงนั้นเขาโกรธแค้นเน็กเป็นอย่างมาก ที่มายั่วเขา แล้วบอกว่ามึงยั่วกูนะใช่ไหม เดี๋ยวกูจะจัดให้มึงอย่างสาสมเลย โจ๊กที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาจึงพยายามจะช่วยแฟนสาวของเขา แต่มันก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าโจ๊กนั้นพังประตูเข้ามาไม่ได้ส่วนตัวของเน็ก เธอก็ถูกภารโรงนั้นสะบัดเฮอย่างเมามัน และภารโรงก็กำคอเธอไว้อย่างแรง จนเธอนั้นก็เสียชีวิตไป เมื่อภารโรงนั้นเปิดประตูห้องน้ำออกมา โจ๊กพยายามจะต่อยไปที่ตัวของภารโรง แต่เขานั้นก็ไม่สามารถแตะต้องตัวของภารโรงได้เลย ซึ่งก็ทำให้โจ๊กนั้นงงมากๆ ว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นดวงวิญญาณของเน็กก็เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วก็บอกว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะ โจ๊กจึงหันไปบอกกับเน็กว่าก็เราตายแล้วยังไงล่ะ ซึ่งที่โจ๊กนั้นไม่สามารถแตะต้องตัวของภารโรงได้ เพราะว่าโจ๊กนั้นก็เป็นดวงวิญญาณเช่นเดียวกัน เรื่องราวจึงย้อนไปในตอนที่โจ๊กเขากำลังจะสับสวิตช์เพื่อให้ตัวของผอ.นั้นไฟช็อต หลังจากที่ผอ.นั้นขึ้นพูดที่โพเดียม โจ๊กก็กดสวิตช์แต่การที่โจ๊กนั้นกดสวิตช์ผอ.นั้นกลับไม่ได้โดนไฟช็อต แต่คนที่ถูกไฟช็อตกลับเป็นตัวของเขาเอง และเมื่อกู้ภัยมารับศพ คนที่เขารับไปก็คือศพของโจ๊ก ไม่ใช่ตัวของผอ.และในตอนที่โจ๊กนั้นวิ่งมาหากลุ่มเพื่อนๆ และบอกว่าให้ไปเจอกันคืนนี้ที่บ้านของกู และเราจะไปทำงานกันที่ชายแดนที่เหมืองพ่อของกู ซึ่งในตอนนั้นเป็นดวงวิญญาณของโจ๊กที่เพื่อนๆก็ไม่ได้ยินว่าโจ๊กนั้นพูดอะไร พวกเขานั้นเพียงแค่คุยกันว่าดีแล้วแหละที่มันตายไป ไม่งั้นมันไม่มีวันปล่อยเราไปหรอก ซึ่งที่แท้จริงแล้วเพื่อนๆทั้ง3คนก็หวังจะให้โจ๊กตายไปเหมือนกัน เพราะว่าโจ๊กนั้นเป็นหัวโจกที่ชอบบังคับพวกเขาให้ใช้ชีวิตตามที่โจ๊กนั้นต้องการ รวมถึงตัวของเน็กที่เป็นแฟนสาว เธอก็ไม่อยากไปอยู่ที่เหมืองกับโจ๊กด้วยเช่นเดียวกัน เธอจึงคิดว่าแบบนี้น่ะมันดีแล้ว ซึ่งการที่โจ๊กนั้นเสียชีวิตเป็นเพราะว่าโจ๊กนั้นต่อสายไฟผิดด้วยตัวเอง ซึ่งเม้งเขาก็รู้ แต่เม้งนั้นก็ไม่ได้เตือนโจ๊ก เพราะอยากให้เรื่องมันจบแบบนี้ ในตอนที่โจ๊กนั้นเห็นว่าผอ.อยู่บนรถกู้ภัย ก็เพราะว่าศพที่อยู่ตรงหน้าของผอ.มันคือศพของโจ๊กนั่นเอง หลังจากนั้นผู้ช่วยผอ.ก็ได้มาบอกกับผอ.ว่าไม่เป็นไรหรอกครับ เด็กแค่คนเดียว และเป็นเด็กที่เกเรด้วยผอ.จึงบอกว่าผมก็คิดว่าผมจะมีโอกาสอีกสักครั้ง เพื่อทำให้เขากลับตัว ไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะจบแบบนี้ เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ในขณะที่ดวงวิญญาณของโจ๊กมายืนอยู่ตรงหน้าโรงเรียน เขาก็ได้เห็นดวงวิญญาณของเอ็กซ์ที่ปรากฏขึ้นในสวน ซึ่งเอ็กซ์นั้นก็เดินเข้ามา และเขาก็นึกย้อนไปในตอนที่เขานั้นแกล้งเอ็กซ์ให้เอ็กซ์นั้นดมยาดมอึหมา จนสุดท้ายเอ็กซ์ก็ปอดติดเชื้อและเชื้อขึ้นสมอง จนเอ็กซ์นั้นก็เสียชีวิตไป และจู่ๆดวงวิญญาณของเอ็กซ์ก็ได้หายไป หลังจากนั้นวิญญาณของครูนิดก็ได้เดินมาตรงหน้าของโจ๊ก และโจ๊กก็นึกย้อนไปในตอนที่ครูนิดนั้นยังอยู่ ซึ่งตอนที่ครูนิดนั้นเดินเข้ามาสอนโจ๊ก โจ๊กเขาก็เข้าไปช่วยครูนิดนั้นถือของ แต่สุดท้ายโจ๊กก็กลับกลายเป็นคนทำให้ครูนิดนั้นต้องเสียโฉม และเธอก็คิดสั้นไป รวมถึงโจ๊กก็ไม่ได้ถูกลงโทษอะไรเลยกับผอ.หลังจากนั้นวิญญาณของครูนิดก็หายไป และวิญญาณของเน็กก็เดินมาตรงหน้าของโจ๊ก และโจ๊กก็นึกย้อนไปในตอนที่โจ๊กกับเน็กนั้นไปร่วมมือกันเพื่อจัดการกับภารโรงอำนวย สุดท้ายการที่เน็กไปยั่วภารโรงอำนวย ก็ทำให้เขานั้นย้อนกลับมาเพื่อทำร้ายเน็กจนเธอต้องเสียชีวิตในที่สุด และวิญญาณของทุกคนก็ได้สลายหายไป ราวกับว่าวิญญาณพวกนั้นได้ไปเกิดหมดแล้วเหลือเพียงแค่วิญญาณของโจ๊กคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงสิงสถิตอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้และวิญญาณของโจ๊กก็นั่งคุกเข่าลงแล้วก็ร้องห่มร้องไห้อย่างโดดเดี่ยวและเรื่องราวซีรีส์เรื่องเรื่องสยองผองเพื่อนในตอนเพื่อนเกรียนก็ได้จบลงซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรใช่ไหมครับผมเป็นเรื่องราวของนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่ชอบแกล้งคนนู้นคนนี้จนถึงขั้นเขาไม่รู้ว่าผลที่แกล้งไปเนี่ยมันจะส่งผลให้ทุกคนเนี่ยต้องตายสุดท้ายกรรมมันก็ตกที่ตัวของเขาเขากะที่จะฆ่าผอ.ด้วยการที่ทำให้ไฟช็อตแต่เขานั้นกลับไปต่อสายผิดจนทำให้ไฟช็อตตัวเองจนตายส่วนทุกคนนั้นก็ได้รับผลกรรมของตัวเองทั้งตัวของแว่นแล้วก็เม้งก็ถูกตำรวจจับส่วนเน็กเธอก็ถูกภารโรงนั้นมาแก้แค้นจนสุดท้ายเธอก็ถูกฆ่าตายไปด้วยเช่นเดียวกันแต่ตัวของโจ๊กนั้นกรรมของเขาน่าจะหนักสุดเพราะว่าเขานั้นทำให้คนอื่นต้องตายทำให้โจ๊กไม่ได้ไปเกิดเหมือนคนอื่นและต้องเป็นวิญญาณที่เร่ร่อนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ